มาดูคู่มือ UT203 และ UT204 Plus แต่ผมจะพูดถึง UT204 Plus อย่างเดียว การออกแบบจะสอดคล้องกับ EN 61010-1 มาตรฐานความปลอดภัยระดับ Cat 2 600 โวลต์ และระดับ Cat 3 300 โวลต์ มีการป้องกันเต็มรูปแบบ ระบบ Protection ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้มั่นใจในเครื่องมือ และวัดกระแสได้สูงสุดถึง 1,000 แอมป์ การวัดเฮิร์ตซ์จะมีย่าน High Volt ก็คือย่าน 600 โวลต์ AC จะวัดได้ 10 เฮิร์ตซ์ถึง 60 เคเฮิร์ตซ์ ซึ่งใน UT204 Plus ที่ทดสอบวัดไม่ได้ แล้วก็จะมีเฮิร์ตซ์ย่านโวลต์ต่ำ สามารถวัดได้ตั้งแต่ 60 เฮิร์ตซ์ถึง 10 เมกะเฮิรตซ์ LCD จะแสดงผล 3 ครั้งภายใน 1 วินาที มีระบบป้องกันการวัดผิดพลาดถึง 600 โวลต์ และกระแสกระชากได้สูงสุด 3,600 VA การวัดตัวเก็บประจุหรือการวัดค่า C ถ้าวัดน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 ไมโครฟารัด ใช้เวลาน้อยกว่า 3 วินาที ถ้าวัดความจุน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10,000 ไมโครฟารัด จะใช้เวลาวัดประมาณ 6 วินาที ถ้าวัดตัวเก็บประจุที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 60,000 ไมโครฟารัด จะใช้เวลาประมาณ 8 วินาที การกินไฟของมิเตอร์จะอยู่ที่ 1.8 มิลลิแอมป์ ในกรณีที่แคลมป์มิเตอร์เราลืมปิด มันปิดมันเอง ก็จะเรียกว่าโหมด Sleep หรือโหมดหลับ จะกินไฟน้อยกว่า 11 ไมโครแอมป์ ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ถึง 400 ชั่วโมง คำเตือนเรื่องการวัดก็คือให้หลีกเลี่ยงการโดนไฟดูด ไฟ DC ที่เหนือ 60 โวลต์ หรือไฟ AC ที่เหนือ 30 โวลต์ RMS เป็นไฟที่อันตราย NCV ก็คือวัดแบบไม่ต้องสัมผัสถูกสายไฟใช้การเหนี่ยวนำ ส่วนฟังก์ชัน Live และ Neutral Live ก็หมายถึงสายลายหรือสายที่มีไฟ Neutral ก็หมายถึงสายที่ไม่มีไฟ ฟังก์ชันนี้สามารถวัดแทนไขควงวัดไฟได้ นี่ก็คือวัดแบบ NCV ไม่สัมผัส ส่วนนี้ก็วัดแบบแทนไขควงวัดไฟ โดยใช้สายโพรบสีแดงเส้นเดียว ส่วนย่าน NCV เวลาวัดให้ถอดสายโพรบออก เพราะอาจจะมีไฟรั่วออกมาที่สายโพรบได้ การวัดย่านกระแส UT204+ วัดกระแส AC และกระแส DC วัดแบบคล้องกระแส ความผิดพลาดบวกลบ 2% บวก 5 นับ ทั้ง DC และ AC UT204+ ย่าน 600 มิลลิโวลต์ มีความผิดพลาดบวกลบ 0.7% บวก 3 นับ ส่วนย่าน 6 โวลต์ 60 โวลต์ และ 600 โวลต์ ผิดพลาดบวกลบ 0.5% บวก 2 ส่วนย่านโวลต์กระแสสลับ UT204+ ย่าน 6 โวลต์ มีความผิดพลาดบวกลบ 1% บวก 5 ส่วนย่าน 60 โวลต์ 600 โวลต์ ความผิดพลาดบวกลบ 0.8% บวก 5 ส่วนย่านความต่อเนื่อง น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 โอห์ม ก็จะมีเสียงบีบ แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 31 โอห์ม ไม่มีเสียงบีบ ส่วนย่านไดโอดจะปล่อยไฟออกมาที่ 4 โวลต์ เพื่อวัดสารซิลิคอน PN หรือวัดไดโอด จะวัดได้แรงดันตกคร่อมที่ 0.5 โวลต์ ถึง 0.8 โวลต์ วัดความต้านทาน UT204+ ย่าน 600 โอห์ม ความผิดพลาดบวกลบ 1% บวก 2 ย่าน 6K โอห์ม 60K โอห์ม 600K โอห์ม ความผิดพลาดบวกลบ 0.8% บวก 2 ย่าน 6 เมกะโอห์ม ถึง 60 เมกะโอห์ม ความผิดพลาดบวกลบ 2.5% บวก 5 มี Overload Protection 600 โวลต์ RMS หรือ 600 โวลต์ AC นั่นเอง การวัดตัวเก็บประจุหรือวัดค่า C UT204+ ย่าน 60 นาโนฟาราด 600 นาโนฟาราด 6 ไมโครฟาราด 60 ไมโครฟาราด 600 ไมโครฟาราด ค่าความผิดพลาดบวกลบ 4% บวก 5 ย่าน 6,000 ไมโครฟาราด ย่าน 60,000 ไมโครฟาราด ความผิดพลาดบวกลบ 10% มี Overload Protection ที่ 600 โวลต์ RMS ย่านความถี่โวลต์ต่ำ วัดได้ตั้งแต่ 10 เฮิรตซ์ถึง 10 เมกะเฮิรตซ์ ความผิดพลาดบวกลบ 0.1% บวก 4 Duty Cycle 0.1% ถึง 99% ความผิดพลาดบวกลบ 3% บวก 5 การวัดย่านอุณหภูมิต้องใส่สายวัดอุณหภูมิ หรือเทอร์โมคัปเปิลเข้าไป จึงจะสามารถวัดอุณหภูมิได้ มีเฉพาะ UT204+ ย่านอุณหภูมิจะมีเฉพาะ UT204 Plus -40 องศาเซลเซียสถึง 40 องศาเซลเซียส ความผิดพลาดบวกลบ 4 องศาเซลเซียส ย่าน 40 องศาเซลเซียสถึง 500 องศาเซลเซียส ความผิดพลาดบวกลบ 1.5% บวก 5 ย่าน 500 องศาเซลเซียสถึง 1,000 องศาเซลเซียส ความผิดพลาดบวกลบ 2% บวก 5 ย่านฟาเรนไฮต์ -40 องศาฟาเรนไฮต์ถึง 104 องศาฟาเรนไฮต์ ความผิดพลาดบวกลบ 6 องศาฟาเรนไฮต์ ย่าน 104 ฟาเรนไฮต์ถึง 932 ฟาเรนไฮต์ ความผิดพลาดบวกลบ 2% บวก 6 ย่าน 932 ฟาเรนไฮต์ถึง 1832 องศาฟาเรนไฮต์ ค่าความผิดพลาดบวกลบ 2.5% บวก 4 ย่าน NCV ก็จะมี EF Low กับ EF High EF Low ก็จะวัดไฟตั้งแต่ 24 โวลต์ถึง 110 โวลต์ เป็นแบบวัดความไวสูงกว่า ถ้าย่าน EF High จะวัด 220 โวลต์ถึง 74 โวลต์ ฟังก์ชัน Light จะมีอยู่ใน UT204 Plus เท่านั้น Unity รุ่น UT204 Plus ตัวนี้ จากการรีวิวแล้ว น่าใช้มากครับ พัฒนาจาก 204 เดิมมากเลยทีเดียว สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ